แวนด้าดังเพราะปั่น ดับเพราะพูดมาก คำว่าดังได้ก็ร่วงได้ ดูจะตรงที่สุดกับชีวิตของแวนด้า แร็ปเปอร์ชาวกัมพูชา ที่เคยถูกยกให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง แต่สุดท้ายกลับต้องดับวูบลงกลางอากาศ เพราะปากไวเกินไป เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วภูมิภาค เมื่อ CocaCola ตัดสินใจเด็ดขาด ประกาศยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์กับเขาอย่างเป็นทางการค่ะ ดังจากกระแสไม่ใช่จากคุณค่า ที่ผ่านมาความดังของแวนด้าไม่ได้เกิดจากความสามารถเพียวๆอย่างเดียว แต่เกิดจากการปั่นกระแสอย่างหนักในโลกออนไลน์ เพลงที่ปล่อยออกมามักสอดแทรกเนื้อหาชาตินิยมสุดโต่ง ปลุกอารมณ์คนรุ่นใหม่ในกัมพูชาให้คล้อยตาม และยิ่งสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นฮีโร่ของชาติ แต่คำถามคือ ความดังแบบนี้มันมีความมั่นคงแค่ไหน คำตอบก็คือแทบไม่มีค่ะ เพราะมันคือชื่อเสียงที่ตั้งอยู่บนการยั่วยุ ไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริง ผลสุดท้ายเมื่อเขาเปิดปากพูดจาเกี่ยวกับประเด็นการเมือง และความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ในเชิงท้าทาย โลกธุรกิจยักษ์ใหญ่อย่างโค้กก็ไม่รอช้า เขี่ยทิ้งอย่างไม่ใยดีค่ะ ปากไวคือหายนะ สิ่งที่ฆ่าแวนด้าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือปากของเขาเอง คำพูดที่คิดว่าเท่ คิดว่าจะปลุกใจแฟนคลับ กลับกลายเป็นดาบสองคมที่หั่นอนาคตตัวเองจนขาดสะบั้น เพราะสำหรับบริษัทระดับโลกแล้ว การเมืองคือสิ่งต้องห้าม พรีเซนเตอร์มีหน้าที่เพียงสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก ไม่ใช่การสร้างปัญหาหรือแบ่งแยกประเทศใด ๆ การที่แวนด้าเอาตัวเองไปผูกกับประเด็นดินแดน จึงเท่ากับจุดไฟเผาอนาคตตัวเองค่ะ คนไทยสะใจ เมื่อข่าวนี้แพร่ไปถึงไทย บอกเลยว่าคนไทยจำนวนมากสะใจสุดๆ หลายคนถึงขั้นออกมาคอมเมนต์แรงๆว่า สมน้ำหน้า เพราะที่ผ่านมาแวนด้ามักทำตัวท้าทายไทยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านบทเพลงหรือการให้สัมภาษณ์ การถูกโค้กตบหน้าด้วยการเลิกจ้าง จึงเป็นเหมือนเวรกรรมที่ตามสนองอย่างรวดเร็ว และเป็นภาพที่ทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนมีใครช่วยเอาคืนแทนค่ะ ฮุนเซนต้องออกมาช่วยแก้ภาพ ความปั่นป่วนในกัมพูชาหนักขึ้น เมื่อประชาชนบางส่วนพยายามบอยคอตโค้กเพราะไม่พอใจ แต่สิ่งที่ตลกคือ สมเด็จฮุนเซนผู้นำประเทศ กลับต้องรีบออกมาขอร้องอย่าทำ เพราะกลัวเศรษฐกิจจะเสียหาย โรงงานโค้กในกัมพูชาใช้แรงงานจำนวนมาก สร้างงานสร้างรายได้และเสียภาษีมหาศาล ถ้าบอยคอตจนบริษัทถอนตัวจริง ๆ คนที่จะลำบากคือคนกัมพูชาเอง ไม่ใช่โค้กและแน่นอนไม่ใช่แวนด้าด้วย ตรงนี้ยิ่งตอกย้ำความจริงว่าศิลปินที่คิดว่าตัวเองสำคัญ สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ประเทศจะยอมเสี่ยงเพื่อปกป้อง ทุกอย่างถูกกลบด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และแวนด้าก็แค่หมากตัวเล็กๆ ที่ไม่มีความหมายในสายตาผู้ใหญ่บ้านเขาเอง ดังเร็วดับไว หลายคนคงเห็นแล้วว่าเส้นทางของแวนด้าเป็นเส้นทางที่ดังเพราะปั่นจริงๆ แต่ก็ดับเพราะปากเช่นกัน จากที่เคยถูกยกย่องให้เป็นฮีโร่ ตอนนี้กลับกลายเป็นตัวอย่างที่สังคมใช้เตือนศิลปินรุ่นใหม่ ว่าอย่าหลงคิดว่าความดังจะปกป้องเราได้ตลอดไป หากพูดไม่คิด วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาทำลายทุกอย่างที่สร้างมา บทสรุปที่เจ็บปวด เรื่องนี้สอนให้เห็นว่าโลกธุรกิจระดับโลกไม่เคยสนใจเสียงโวยวายที่มาจากการปั่นกระแส หากศิลปินสร้างความเสี่ยง ก็พร้อมจะถูกเขี่ยทิ้งทันที และสิ่งที่เหลืออยู่คือภาพลักษณ์ที่ถูกทำลาย จนกู้คืนได้ยากมาก แวนด้าคือบทเรียนราคาแพงที่ชัดเจนที่สุด สำหรับคนไทยแล้วไม่มีคำไหนเหมาะไปกว่าคำว่าสะใจค่ะ เพราะจากที่เคยทำตัวใหญ่โต ดูถูกและท้าทาย วันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ตัวเองไม่สำคัญพอในสายตาโลก และเมื่อปากไวเกินไป สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ก็มีเพียงความพังเท่านั้น